ครับ สวัสดีครับ ผมนะครับ วิศวกรของบริษัทวีเทคนะครับวรรณพงศ์นะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ เกี่ยวกับคลิปของไฮดรอลิกนะครับ วันนี้นะครับ ผมมีปั้มไฮดรอลิกนะครับ เป็นของยี่ห้อ Caterpillar นะครับ ตัวนี้ เป็นปั้มของ Caterpillar นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะอยู่ในรถบดถนนนะครับ ของยี่ห้อ Cat นะครับ รถบดถนนของยี่ห้อ Cat ส่วนปั๊มตัวนี้ก็จะเป็นปั๊มแบบสามตอนนะครับ อันนี้เป็นตอนที่หนึ่งนะครับ ตอนที่สอง ตอนที่สามนะครับ แล้วก็จะต่อท้ายด้วยเกียร์นะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นเกียร์ปั๊มนะครับ ต่อท้าย อันนี้จะใช้อยู่ในรถบดถนนนะครับ ก็จะเป็น ตอนแรกนะครับ ก็จะเป็นรุ่น รุ่นสองเก้าหกนะครับ ขีดสามสามสองเก้านะครับ ตัวนี้ ส่วนตอนที่สองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นสองเก้าหกนะครับ สามสามสามหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ส่วนตอนสุดท้ายก็เป็น สามหนึ่งห้านะครับ ขีด เจ็ดสี่สามนะครับ ก็จะมี เป็นปั๊มแบบลูกสูบนะครับ ทั้งหมดสามตอนนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ ส่วนตอนสุดท้ายก็จะเป็นตัว เกียร์นะครับ ตัวนี้ อันนี้อยู่ในรถบดถนนนะครับ เหตุผลที่ทางผู้ใช้งานนะครับ ส่งมาตรวจเช็คกับเราก็ ไม่มีแรงนะครับ ปั๊มตัวนี้ไม่มีแรง และทางทีม service เรานะครับ ก็ทำการรื้อและตรวจเช็คแล้วนะครับ ก็ผลปรากฏว่าเราเจอนะครับ ตัวชุด ไส้ปั๊มนะครับ อันนี้จะเป็นวาล์วเพจนะครับ วาล์วเพจเป็นรอยนะครับ อ่านี่วาล์วเพจเป็นรอยนะครับ นิ้วลูกสูบก็เป็นรอยแล้วนะครับ ตัวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตูดบล็อกก็สึกแล้วนะครับ พอตูดบล็อกสึกนะครับ ระยะมันหายนะครับ ก็ทำให้ปั๊ม leak ได้นะครับ พอปั๊ม leak ก็ไม่มีแรงนะครับ แล้วก็ร้อนตัวนี้นะครับ อันนี้เราก็ทำการ เสนอราคาแล้วก็สั่งอะไหล่ให้ลูกทางผู้ใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวรออะไหล่มานะครับ เราก็จะประกอบแล้วก็ test แล้วนะครับ ตัวนี้ ส่วนวันนี้ผมเป็นวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ผมทำงานครึ่งวันช่วงครึ่งวัน ครึ่งวันบ่ายก็มานั่งทำคลิปวิดีโอกันนะครับ ตัวนี้ เป็นปั๊มของ Caterpillar นะครับ อยู่ในรถบดถนนของ Cat ส่วนเพลาก็นี่นะครับ เป็นรอยหมดแล้วนะครับเพลา เพลาเป็นรอยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะทำการ หาโคมให้ลูกค้านะครับ ประกอบ อันนี้ก็เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ทั้งหมดทั้งสามตอนเลยนะครับ เปลี่ยนตัวชุดไส้ปั๊มชุดนี้นะครับ ใหม่ทั้งหมดทั้งสามตอนเลย ส่วนเกียร์ท้ายก็ ตัว เสื้อนะครับ เสื้อก็เป็นรอยแล้ว เสื้อข้างในเป็นรอยแล้วนะครับ ตัวนี้ เกียร์ปั๊มตัวนี้ก็สามสิบหกซีซีนะครับ ตัวนี้ ขนาดสามสิบหกซีซีนะครับ ตัวนี้ก็ทำการสั่งมาใหม่แล้วนะครับ เกียร์ปั๊มลูกท้าย นอกจากรถบดถนนนะครับ ยี่ห้อแคทแล้วนะครับ ทางทีมงานเราก็ รับตรวจเช็คนะครับ ซ่อมปั้มไฮดรอลิกของยี่ห้อซาไกนะครับบดรถบดถนนยี่ห้อซาไก ยี่ห้อโบแม็กนะครับ ทางบริษัทเราก็ยินดี ให้บริการหมดนะครับ ตรวจเช็ค อันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการ รออะไหล่มานะครับ ก็จะ test เดี๋ยวส่วนคลิป test นะครับ ก็จะทำการ ลงอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวก็ มีปั๊มตัวไหนนะครับ น่าสนใจก็เดี๋ยวจะนำมา present กันใหม่นะครับ จะพบกันใหม่นะครับ ในคลิปตัวต่อไปนะครับ by V-Tech นะครับ สวัสดีครับ